สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนค่ะ วันนี้สาวก็จะพาเข้าครัวทำอาหารทานง่ายๆเหมือนเดิมค่ะ วันนี้จะทำผัดกระเพราปลาหมึกนะคะ ก่อนอื่นก็มาดูส่วนผสมที่สาวใช้ในวันนี้เลยค่ะ ก็มีใบกะเพรานะคะ กระเทียม พริกชี้ฟ้า แครอท แล้วก็พริกเปปเปอโรนี่พริกเขียวใหญ่นะคะ แล้วก็เห็ดค่ะ เห็ดอันนี้จะหวานมากเลยค่ะ และขาดไม่ได้ก็คือปลาหมึกค่ะ ที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาโขลกพริกกับกระเทียมค่ะ สาวก็จะใส่กระเทียมเยอะหน่อยนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดทานกระเทียมได้ ก็จะทำแบบโขลกหยาบๆนะคะ เตรียมไว้สำหรับผัดในวันนี้ค่ะ ก็มาเด็ดใบกะเพรานะคะ เตรียมทุกอย่างไว้ให้เรียบร้อยค่ะ หั่นเห็ดเตรียมไว้นะคะ สาวจะผ่าครึ่ง อันไหนที่ชิ้นใหญ่นะคะ ผักที่จะใส่เข้าไปในวันนี้ก็หั่นตามชอบนะคะ อันนี้ก็เป็นพริกเปปเปอโรนี่สีเขียว ก็เพิ่มสีสันแล้วก็รสชาตินะคะ แครอทค่ะ สีจะได้สวยขึ้นแล้วก็เพิ่มวิตามินเข้าไปอีกนิดหน่อยค่ะ ก็หั่นเตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วก็ตั้งกระทะเตรียมผัดเลยค่ะ ก็ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันลงไปนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่พริกกับกระเทียมลงไปผัดให้หอมค่ะ ก็ผัดพริกกับกระเทียมให้สุกหอมดีนะคะ สาวจะใส่แครอทลงไปผัดในตอนนี้เลย เพราะว่าสาวอยากได้แครอทที่สุกๆนะคะ แครอทเขาจะสุกยากนิดนึงก็จะใส่ลงไปก่อนเลยค่ะ กลิ่นฉุนสาวก็จะเปิดเครื่องดูดควันนะคะ เสียงก็จะดังหน่อยสาวก็จะปิดเสียงค่ะ ต่อมาก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ใครชอบน้ำปลาก็ปรุงด้วยน้ำปลานะคะ สาวจะใส่ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ก็จะปรุงรสด้วยผงปรุงรส น้ำตาลทราย ใครชอบรสไหนก็ปรุงตามชอบนะคะ พอผัดส่วนผสมหอมเข้ากันดีแล้วก็ใส่ปลาหมึกลงไปผัดเลยค่ะ ปลาหมึกก็ไม่ต้องผัดนานนะคะ เพราะว่าถ้าเราผัดนานเขาจะสุกมากแล้วก็จะเหนียว แล้วก็แข็งค่ะ ก็ใส่น้ำล้างครกลงไปนะคะ สาวก็จะใส่พริกลงไปตอนนี้เลยนะคะ เพราะว่าอยากให้เขาสุก ตอนนี้สาวก็จะรอให้น้ำเดือดนะคะ แต่จะไม่คนนะคะ แล้วก็ใส่เห็ดลงไปค่ะ ช่วงนี้สาวจะยังไม่คนนะคะ สาวก็จะรอให้ปลาหมึกเขาสุกค่ะ น้ำก็เดือดแล้วนะคะ พอปลาหมึกสุกแล้วก็จะผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ สาวจะใส่ซอสพริกเข้าไปเพื่อให้รสชาติกลมกล่อมแล้วก็สีสันสวยขึ้นนะคะ ก็จะเผ็ดแล้วก็รสชาติกลมกล่อมขึ้นค่ะ พอทุกอย่างได้ที่แล้วสุกแล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ สาวก็จะผัดผัดแค่แป๊บเดียวนะคะ แค่ให้ใบกะเพราเขาสลดลงอะค่ะ ก็จะชิมรสดูนะคะว่าได้รสชาติตามที่ต้องการหรือยังนะคะ ถ้าขาดเหลืออะไรก็ปรุงรสตามชอบค่ะ แต่วันนี้ผัดกะเพราปลาหมึกของสาวได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วนะคะ สาวก็จะปิดไฟแล้วก็ยกลงออกจากเตาเลยค่ะ กระทะเขายังร้อนอยู่แต่ไม่อยากให้เขาสุกมากกว่านี้นะคะ ผัดกะเพราปลาหมึกก็ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เป็นการผัดกะเพราปลาหมึกแบบง่ายๆนะคะ ออกมาหอมนะคะ หอมพริกกระเทียมใบกะเพรานะคะ ปลาหมึกก็สุกกำลังดีค่ะ ต่อมาก็มาจัดจานกันเลยค่ะ วันนี้สาวจะทำเป็นข้าวกะเพราปลาหมึกแบบราดข้าวเลยนะคะ ก็จะจัดใส่ในจานเดียวกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะหน้าตาของผัดกะเพราปลาหมึกค่ะ วันนี้ในผัดกะเพราก็จะมีพริก มีเห็ดนะคะ แล้วก็มีแครอทค่ะ สาวก็จะปรุงแค่ใส่ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอย ผงปรุงรสน้ำตาลแล้วก็ซอสพริกนะคะ ผัดกะเพราสีสันน่าทานนะคะ แล้วก็รสชาติก็ถูกปากถูกใจสาวแล้วค่ะ สาวก็จะขอตัวไปทานก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้สาวก็จะขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อไปด้วยนะคะ สาวต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกไลค์ทุกแชร์ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ